อร่อยกับข้าวกู
ที่ครับทุกคนครับ
มาทางนี้
บรรยากาศที่บ้าน ลุงต้อยเวลานี้ โอ้บ้านลุงต้อยกะ
แม่ไม่มาได้เลยแม่
เย็นดี บ้านลุงต้อยมีกี่หลังครับ
บาทเยอะ
ฮะมีกี่หลังครับบ้านลุงต้อย
คนละ500 คะแนน
บ้าน
ฮะ
จ้าคุณแม่
โหจะอยู่ที่คุณสีทองหนึ่งหลังแล้วก็บ้าน
ลุงให้ลุง
อ๋ออันนั้นเป็นบ้านอีกหลังนึง อันนี้อีกหลังนึง
ก็เอาไปให้
มีสองหลังเนาะ
เดี๋ยวต่อไปตรงนี้
หลังน้อยหลังใหญ่
บ้านนี้คือบ้านหลังนี้คือ
ไม่ก็ต้องมาอะไร
เรามาเข้าโครงการแล้วก็ทำที่นี่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
เข้าในโครงการก็สร้างที่นี่ครับมัน
แอล500 คะแนนจากแม่มัมนะคะ
ไม่ใช่ที่ของที่บ้านเรา
อ๋อ
ให้แล้วนะคะแม่500นะคะ
แล้วก็คุณแม่แดง
เออ
คุณยายแดงนะคะ
ขอบคุณมากครับแม่
ขอบคุณมากครับ
จากคุณแม่มัมนะคะ
อ๋อตรง อันนี้เป็นที่ของโครงการที่ว่า
ครับใช่ครับนี่ที่โครงการหมดเป็นที่หลวงไงครับ
ที่ดูแลเพชรให้ไอ้โอ้ดูแลเพชรที่ดูแลเพชรก้าน
อ๋อเป็นที่หลวง
เป็นของโครงการช้างนั่นแหละครับ
กับหญิงกบให้นะคะแม่
โครงการช้าง
ใช่ครับ
คือหมายความว่าเป็นที่สำหรับเลี้ยงช้างโดยเฉพาะเลย
ครับใช่ครับเขามาทำโครงการที่นี่ครับเป็นพื้นที่หลวงประมาณ
อ๋อ
ของ
ไปถึงประมาณ6,000 ไร่ได้ครับประมาณนี้ครับ
แม่มัม
เออคือให้ทุกคนเอาช้างมารวมกันเลี้ยงกันที่นี่
ที่ 6,000 ไร่ได้
กำลังใจให้คุณลุงแอลกับ
ใช่ครับ
อ๋อ
คุณยายแดงค่ะมาจากแม่มัมนะคะแม่
โครงการก็มีเงินเดือนกินที่นี่ครับแต่ว่าของบ้านของแกจริงๆก็อยู่หมู่บ้านหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ทางบ้านผมเนี่ย
แม่
อ๋อเหรอฮะ
บ้านจริงๆอะครับ
ตาลายเมาไหมละ
ครับ
อ๋อนี่เป็นหมู่บ้านของโครงการ
อันนี้เป็นที่พักช้างนะครับโครงการครับ
เป็นที่พักช้าง
ใช่ครับ
อืม
ขององค์การ สวนสัตว์มาสร้างด้วยแล้วก็
อ๋อขององค์การสวนสัตว์
มีองค์การ
สายไฟหลอดยาว
อบจอีก มีสองโครงการครับ
อ๋อ มีสองโครงการ
โครงการคดราชอาณาจักรครับเนี่ย
อืม
แอลนะคะคุณแม่
เป็นของสวนสัตว์
เป็นของสวนสัตว์
ครับ
ของคุณแม่เอ็นให้
เนื้อที่6,000กว่าไร่เลย
ครับ กว้างครับ
อืม ทีนี้เราก็ปล่อยช้างปล่อยอะไรอยู่ใน6,000 กว่าไร่เนี่ย
ใช่ครับบ้านควานช้างแบบนี้แหละครับสร้างไปนี่เป็นจุดเป็นจุด
อ๋ออยู่กันตรงนี้เลย
ครับ
อ๋อเป็นบ้านสำหรับการดูแลช้าง
ครับ
ครับป่าช้างมันอยู่ที่นี่โครงการของโครงการ
อ๋อผมเชื่อว่า แต่บ้านจริงๆแกอยู่ที่หนึ่ง นี่เป็นบ้านช้าง
มันผมก็บ้านผมอยู่ที่นู่น ผมก็มันอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ด้วย
เหมือนกับบ้านลุงอะไรอยู่บ้านหนึ่งอีกแล้วก็มาสร้างแบบนี้ก็อยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน ครับผม
ก็เอาสายนั้นไปต่อ
เข้าโครงการ
แต่ผมไม่ได้เคยมานอนอยู่ที่นี่
คือว่าช้างเข้าโครงการเราก็ต้องเอาช้างมาเข้าโครงการเราก็ต้องมานอนเฝ้ามาอะไร
อ๋อมาเข้าโครงการ
ทำสร้างบ้านที่พักอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
ใช่ครับต้องมาสร้างอย่างนี้ครับ
อ๋อมาเข้าโครงการแล้วก็มาสร้างที่พักอาศัยอยู่ตรงนี้
ใช่ครับมาอยู่ประจำเลยอย่างนี้ครับดูแลช้างประจำเลย
อืม
เหมือนกันใช่ไหมคะ
สุดยอดเลย
โอ้ย
มันเพิ่งสร้างเพิ่งเสร็จนี่
โป๊ะจ่าแม่เดี๋ยว
อืมอันนี้โรงเรียนนี้เพิ่งสร้างเสร็จ
ครับ
อ๋อ
ของควานโป๊ 500ของแม่จอย
อัน
เดี๋ยวพร้อมกัน
นี้ เพิ่งสร้างวันนั้นแหละที่วันเกิดน้องนะที่จัดก่อนจะไป
ครับผม
ผมกันโป๊ด้วยลูกก่อน
วัน ที่เท่าไหร่วันที่11หรือ
จากแม่แม่ให้
วันที่เท่าไหร่
เอาควานต้อย
ก่อนจะไป
ของแม่จอยให้ควานโป๊ 500
ขอบคุณครับ
ไปเลยควานเตี้ยไปเลย นี่ของควานโป๊นะคะแม่จอยให้
ขอบคุณครับผม 500
ครับผม
500 คะแนน
ก่อนครับเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
ผมก็จะ
คุณแม่จอยครับผมขอให้มีความสุขความเจริญครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแม่
นี่ฮะ บรรยากาศค่ำคืนนี้ครับทุกคน นี่คือความเป็นอยู่ของลุงต้อยนะเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการเนาะของ
ครับมาถึงบ้านแล้วนะครับแม่ มาถึงบ้านแล้ว
สวนสัตว์ที่เขาดูแลช้างนะครับส่วนบ้านแกเองอยู่ที่หนึ่ง
ก็เดี๋ยวอะไร
นั่ง
นะนี่ฮะ
แอดมานามาจนถึงที่เลย
เรียนมา ไหนไหนไหน
ค่ะจ้าแม่
นี่ฮะ
ไหนเอาเรียนมาให้แม่ได้รู้กันเลย
โอ้ นะ
จะให้กดโป๊ะด้วย
เพชรก็มีความสุขมากนะตอนนี้ไม่ง่วงนะตอนนี้ฮะ ม็อบม็อบม็อบ วิ่งมาก็ไปทักทายกัน
เดี๋ยวจะให้ลุงส่งไปกับเงิน กลัว มากลัวตัวให้ไปเกินตายจนตายจริงนึกนาเตี้ยกันเลยครับ
นี่ฮะ โอ้โห
บุกลัวลุงเตี้ยเนาะ
นะฮะบ้านตรงต้อยนะแม่มะลิอยู่ตรงกลางนะ
ลุงเตี้ย เรียกลุงเตี้ยเต้นเกี้ย โดมนั่งเลย
ด้านนู้นก็เป็นก้านกล้วยนะฮะ
มันแม่งรูปคือปืนได้ไอ้
แล้วก็เพชร
เดี๋ยว
แต่แม่งรูปคือตัวว่าใช่ได้
พันล้าน
พอดี
บนคา
อยู่
เดี๋ยว
สนุกเลย
ตรงนี้
ห้า
บนปล่อยได้
หน้ารถ
พี่ผมตีแล้วค่อย
แต่ว่าจีฟื้นลื่นนะ
โอ้ครั้งแรกที่มาจริงๆครับทุกคนหมู่บ้านตะกลาง
ฟื้นนะ
ไปอีกแล้วแม่
เดี๋ยวก่อน
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ
นั่นแหละพวกเองค่อยเอา ทำได้ที่ใดก็ช่างมันหลุดให้
โอ้ยเอา โอ้ยเอา
เอาตัวนี้มาเอาแบงค์นี่อ่ะคือนี่
ควานน้อยบอกว่าเป็นปีว่าสัน
อ่ะแม่ควานมาถ่ายเนี่ย
แม่ควานจ้าแม่
นี่แล้วก็
รวมกันเลยของ
ที่ควานพบไปด้วยก็จะให้อยู่ที่
แม่ รวมกันเป็น
4,500 แล้วก็จะเป็นรวมกับของแม่
4,500 นะคะมอบให้ควานโป๊นะคะแม่
จะด้วย
จะนอนไหมแม่
ที่นอนเลยครับพี่นอนตรงไหนครับ
คุณมานานอนตรงไหน นอนรีสอร์ทหรือจะนอน
เดี๋ยว ผมนอนในรถก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ครับผมถามก่อนพี่จะนอน
นี่ นอนแบบ
ไม่ผมจะถามว่าจะนอนคนเดียวหรือนอนสองคน
ชายทุ่ง จะนอนเฝ้าเพชรบอก
จะได้จัดให้นะผมจะได้จัดถูกเนาะว่านอนสองคนก็หรือนอนคนเดียว
อ๋อนอนคนเดียว
นอนคนเดียวก็ได้ครับ
เดี๋ยวช่างก่อน
เขา ให้ลุงเอลส่งไปเฮือนได้เลย
แม่ควาน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ให้ลุงเดี๋ยวก่อน
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้
มีให้1,000 ค่ะแม่จ้าแม่รวมไปแล้วนะคะแม่ของนี้ 1,000 แล้วก็ของ
บ้าน ลุงต้อยนะฮะ
แล้วก็จะให้
แม่ควาน 3,500นะคะแม่เป็น4,500นะคะแม่ แม่ จ้าค่ะแม่
อ่ะ กล้องวันนี้ก่อน
บอกว่ามีน้ำใจ
แล้วก็จะให้ลุงเอลไว้ใช้อีกสัก
ลุงเอลเพิ่มนะคะ 1,000คะแนนนะที่ดูเพชรพันล้านให้นะคะแม่
1,000 คะแนน วันที่ก่อนจะเดินทางให้ลุงไว้ 2,000
นี่ก็ลุงแอลเป็นคนดูแลช้าง
นะครับ เป็น
นะแจก
สวัสดีครับนี่ครับ
ครับแล้วก็
พอดีเขา
เจอแม่
แม่แดง ครับ5 คน
มาถึง
เนาะ อันนี้ก็ไม่แดงเนาะสัก 500อีกเนาะนี่
ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ แม่แดงนะคะ
ครับ500อีกครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ส่วนครับ
นะคะ แดงพี่กัน
ก็ไม่อื่น
ให้นะคะน้ำใจจากครอบควานนะคะแม่ หารติ๊บหาร จ้าแม่
ดูควานน้อยไม่ได้เลยบอกว่า
ควานน้อยบอกว่า
เออควานน้อย
ติ๊บควานน้อยบอก
คุณเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกให้เลย
แม่ ควานน้อยบอกว่า
กว่าน้อยคือบอกว่าเรา
ติ๊บภาษา
เอา
โอ้ย
ไอ้
ขอบคุณนะคะแม่
เกียร์แกว่าเรา
เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็อยู่ด้วยกันต่ออยู่ครับผมนะครับ
ปะติด ถ่ายรูป
เพื่อนด้วยกันหลายวันอยู่
ไอ้ซีตูถ่ายรูปอะไรปะเนี่ยก็ได้
หลายวันนะคะแม่ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะ
นิดหน่อย แล้วว่า
แล้วก็ผมต้องขอ
คะ
บุญวีบ่ปะถ่ายรูป
ขอบคุณธรรมดีด้วยครับผมวันนี้ก็
แม่ควาน
ตัวตัง
ติ๊บพี่จ้าน
ยายพี่แก้ว
อ๋อ
เอานี่ครับบรรยากาศครับทุกคนครับ
ตบมือไอ้
ทุกคนก็นั่งพักเหนื่อยกันอยู่นะ
จ้าแม่
เพิ่งมาถึงเนาะ
แล้วก็ตอนนี้ผมก็ลืมไปขอบคุณคุณธนบดีด้วยครับ
เดินทางมา เมื่อกี้ก็ ลุงต้อยก็ไปป้อนของ
แขนน้องเพชรก่อนที่จะเดินทาง
ฝากให้กับแม่มะลิเนาะ
20,000 คะแนนครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยนั่น ไปขอบคุณข้างหน้าว่ะ ก็ไปแล้ว ก็ไปแล้ว
ขอบคุณคุณแม่ปีใหม่ด้วยนะคะที่
เดี๋ยว ค่าน้ำมันพี่มานาอีก
มอบคะแนนให้
นอนปะอีบา
เดี๋ยวจะเจอค่าน้ำมัน
ไอ
มี
พี่มานาก่อนเนาะ
สามพี่น้องนะคะ ขอบคุณนะคะ คนละ 300 คะแนน
อันนี้
เดี๋ยวไม่เป็นไรดอก
นะคะขอบคุณค่ะ
บามีตาลูกตา
อะไร
เรื่องเล็กตา มาสเตย์อันนี้เนาะเนี่ยอิสเตย์ทางไปไม่
วานน้อยรอติ๊บจากพ่อ
ตะ ไม่
จ้า
ไป บามีเนาะนี่สัก
เดี๋ยวเด็กๆค่อยว่ากันทีหลังลูก
มาปะติดนึงแล้วก็ปะ
ขอบคุณแม่มา
นั่นเอาอีกแล้ว
นะคะมา
อะไรเอ๋หมอไอ้เอ๋
แพ้แล้วดิ
กันแล้วใช่ค่ะแม่
น้ำ นี่ไหม
เราจะไปให้ลุงส่ง
นี่เดียวกันนั่งนี่ยังเขากินวะ
ไปเงิน นั่งอยู่ หูแล้ว
กินข้าวคุณมานะ
นั่งอยู่ดอกแต่บอกไว้ว่า
กินข้าวอีก
จ้าแม่รู้แล้วจ้า
เอาอิ่มเลยดิพี่ กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเลยเด้
ให้ลุงได้เขา
เอาบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ
ส่งกินอย่างนี้ คือในจีจ้าว่ามี
บ้านลุงต้อยเนาะนี่ฮะ
เดี๋ยวส่วนคุณมานาก็อยู่ด้วยกันนานอยู่ดอกถ้าจะอยู่
กำลังใจนะกระต่าย
ได้
เที่ยวชม
ไม่ถ้าว่าอยากจะอยู่นี่ตลอด
เดี๋
จ้าแล้วจ้านะคะ
ก็ได้เดี๋ยวหาให้
ยว มาสมัครเป็นควานด้วย มา
ตายนะคะเด็ก
ยังตำแหน่งควานยังว่างอยู่บ่
แล้ว
ว่าง
โอ้ยมา
ทำไมพี่ไม่
ว่างการกล้วย
<laughs> โอ้ยเอาตัวใหญ่เลยบ่
ก่อนจะออกมาจากสตึกเมื่อกี้ทำไม
ดูแลเพชรพันล้านไม่ได้บ่
ไม่จอดก่อนเมื่อกี้น่ะ
ตัวน้อยนี่
เพิ่งมาตำรวจหันเอาหุ่นกุนกี่หมัวแล้วว่าบ่จ้ามันอะกี้
ก้านกล้วยตัวใหญ่โพด
ถึงลานมันทุกวัน
เอานี่ครับล่าสุดวันนี้